เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีบริการ พี ที ที Station สาขาวิภาวดี หกสิบสอง ทรงเปิดร้านภัทรพัฒน์ มูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพื้นที่จำนวน ห้าสิบเก้าจุดหก ตารางเมตร เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา โดยเป็นสาขาลำดับที่ สิบเอ็ด เปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการพัฒนาโครงการต่างๆของมูลนิธิ รวมถึงโครงการพระราชดำริและสินค้าชุมชนที่มีความหลากหลาย และแสดงถึงการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ทั้งผลิตภัณฑ์แปรรูปและงานหัตถกรรม ภายใต้หลักคิดที่ว่า พัดพัด พัฒนาคน พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิตในการช่วยเหลือราษฎร ให้มีความกินดีอยู่ดี จนเป็นชัยชนะแห่งการพัฒนาได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับสินค้าชุมชน เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี